แอบดูเจ้า MOMO ค่ะทำความสะอาดตัวเองนี่เนาะชีวิตประจำวันเขาค่ะ กินนอน ตื่นมาก็เดินเลาะไปเลาะมาแล้วก็นี่ค่ะ มาแย่งเก้าอี้ค่ะ แย่งเก้าอี้ที่เรานั่งประจำค่ะ เขาก็ชอบมาแย่งของเรา <laughs> แล้วก็ทำความสะอาดตัวเองค่ะนี่เนาะ เมื่อก่อนก็แบบว่าใครไม่เคยเห็นนะว่าแมวมันทำอะไร พอเลี้ยงไปก็รู้ว่าเขาชอบสะอาดค่ะ เขาก็จะทำความสะอาดตัวเองค่ะ มือแขนขาตัวเขาก็จะเลียเลียนี่แหละค่ะ เนาะ ก็ดูทุกวันทุกวันแบบมือเขาแบบเป็นแมวที่ชอบสะอาดค่ะ น่ารักดีค่ะ ไม่สนใจค่ะทำความสะอาดตัวเองอย่างเดียว ตอนนี้แบบไม่สนใจ ไม่รู้ด้วยว่าเราแอบถ่าย ดูเขาเลียค่ะ เวลาเขาเลียเนี่ยแบบว่าเนาะมือเขาเนี่ยแบบนี่ ซูมใกล้ๆดู ไม่สนใจจะ MOMO ทำความสะอาดอย่างเดียว ค่ะ เคยเห็นไหมเนาะแบบเขาทำความสะอาดมือเขาแบบเวลามือเขาสกปรกอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็จะทำความสะอาดตัวเองค่ะ เลียเข้าไปไม่สนใจ น่ารักดีค่ะ แขนขาตรงไหนที่สกปรกเขาก็จะเลียเลียค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะทำความสะอาดเขาอย่างนี้นะคะทุกที่ถ้าแบบว่าเขารู้สึกว่าตัวเองสกปรกเนาะ ก็จะเลียเลียไปทั่วนี่แหละค่ะ อย่างเก้าอี้เนี่ยขนเขาก็จะหลุดเราก็ต้องเอา อะไรมาทำความสะอาดเนาะไอ้ที่แบบเป็น บัตรที่แบบเป็นทำความสะอาดขนแมวขนสัตว์อะไรเงี้ยค่ะเราต้องซื้อมาไว้ค่ะ นี่เนาะ เลียอย่างเดียวไม่สนใจ ความสุขของเจ้า MOMO ค่ะ กินนอนแล้วก็ไปเที่ยวค่ะ อันนี้ก็เพิ่งตื่นนอนค่ะ เขานอนช่วงบ่ายใกล้จะเย็นๆก็เดินไปเดินมาแล้วก็ เข้ามานอนเหมือนเดิม ตอนนี้ก็นี่ค่ะ ทำความสะอาดตัวเองอย่างเดียว ดูน่ารักดีค่ะ ไม่มองไม่สนใจ หาดูยากนะคะเนี่ยแบบ เนาะสำหรับคนที่แบบไม่เคยเลี้ยงแมวเนาะถ้าเราเลี้ยงแมวเราจะเห็นทุกวันค่ะ ให้เขาเลียไปค่ะ